เอาละครับผมต้อนรับช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม ROV นะครับผมก็คือมีน้องผมนะครับส่ง skin เอ่อส่ง ไอ ดี ROV นะผมมาให้เรารีวิวในการสุ่ม skin ของฉี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่กิจกรรมก่อนเลย ก็มีให้สะสมโทเค็นด้วยนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้มีทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นนะครับผมก็น่าจะหาจากกิจกรรมเนาะใครที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วก็น่าจะทราบนะครับว่าหากันจากไหนนะส่วนตัวเราไม่รู้นะครับแล้วก็คูปองเนี่ยอีก สองพันเจ็ดร้อยเก้า คูปองนั่นเองนะครับถ้าเราสุ่มครบ สิบ ช่องเนี่ยมันก็การันตีเอฟเฟกต์สังหารเนาะครบ ยี่สิบ ก็การันตีอีโมจินะครับของตัวมิลิมเออสามสิบ ช่องเนี่ยก็การันตีตัวป้ายประกาศนะครับหรือว่า skin ปุ่ม นี่ ส่วน skin ที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะมี skin ของตัวจินน่านะครับผมเซฟิสแล้วก็ลิเลียนานั่นเองนะครับไม่ทราบว่าไอดีนี้มีหรือไม่มีไม่รู้นะแต่ main หลักของคลิปนี้ก็คือฉี
Milim Nava นั่นเองนะครับ
คือเป็นการไม่เสียเวลาเนาะคือมันเลือกได้สูงสุดครั้งละห้าช่องนะเดี๋ยวเราจะเอาจากขอบสุดเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ห้าช่องแรกนะครับผมใช้ไปทั้งหมดแปดสิบห้าโทเค็นเลยเปิด ปึ๊บ เออไม่ต้องแสดงย้ำนะยืนยันไปเลยกัน เฮ้ย skin ไม่ออก ไปอีกห้าช่องครับผมเราจะเก็บขอบให้หมดก่อน อีกสองร้อยห้า skin จินนาออกมาแล้วนะครับผมตอนนี้ สิบช่องแล้วนะมันให้เรารับตัวของเอฟเฟกต์สังหารแล้วนะครับผมแต่ว่าเราปล่อยไปก่อน เราจะกินขอบให้หมด ทีละห้าช่องนะครับ ไปอีกสี่ร้อย อือหือตอนนี้เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็นนะครับเหลือที่สองร้อยสามสิบสี่นะคูปองยังไม่ออกนะครับ ไปต่อครับผมอีกห้าช่อง อย่าบอกนะอุ้ย ช่องครั้งนี้มันกินคูปองแล้วว่ะกินไปสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะปึ๊บออกเลยไหม เซฟิตมาก่อนว่ะ ไปอีกครับผม อย่าบอกว่าเหมานะเฮ้ย ไปอีกแปดสามแปดร้อยสามสิบห้าคูปอง เฮ้ยมันไม่มีไอ้แรกสุ่มเหรอ ห้าชิ้นสุดท้าย โอ้โหการันตีนะครับ ไปออกงานนี้เหมาอ่ะเรียบร้อยผมได้ skin มาแล้ว โทเค็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหลือศูนย์คูปอง สองพันเจ็ดร้อย กับอีกเก้าคูปองนะครับเหลือสองร้อยแปดคูปองนะก็รับ พวกเอฟเฟกต์ไปก่อนเลยกัน สามอย่าง มันจะไปแจ้งตรงที่ระบบนี่แหละ main หลักของเรานะครับผมมิลิมโนวา เอฟเฟกต์แอนิเมชันโคตรสวยเลยนะสำหรับ skin นี้คือน่ารักมากนะครับผม ดูเป็นจอมมารตัวแรกนะครับสำหรับใครที่ดูตัวของสลามสลาม ที่เป็นเพื่อนกับตัวของ ริมูรุ นี่ แอปเบลแจ๊ดไปครับผมนี่ก็คือเบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เราได้มานะโปรไฟล์นี่ใช้งาน แล้วก็เปลี่ยนตัวของโมเดลด้วยไปที่ fighter นะครับหาฉี่แป๊บหนึ่ง นี่ไง ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับเกมนี้ไม่มีแอนิเมชันหน้าโปรไฟล์ไปสวมใส่ skin ปรับแต่งตอนนี้ skin ปุ่มกับเอฟเฟกต์สังหารมาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่สำหรับ skin ปุ่มนะก็สีเดียวกับตัวของละครเลยนะครับสีชมพู ส่วนปุ่มโจมตีก็เป็น เล็บตีนมังกรนะครับ สามนิ้ว ก็สวยเลยดู ก็ตอนนี้เนี่ย ไอ ดี นี้เริ่มที่ Overlord นะครับผมสิบเอ็ดดาวปึ๊บ fighter ตัวแรกแล้วกัน ไปหาห้องเลย
ใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆ
ฝั่งตรงข้ามนี่เปิดเป็นยีน่านะ ก็ตาม step นะครับคลิปนี้ Milim Nava แน่ ไปครับผม โคตรสวย โอ้โห เห็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังน่าเล่นนะสำหรับ skin นี้ นี่ขนาดเล่นครั้งแรกนะ เราจะขี่ไปเลย อัพ skill สองรออะไรกัน ผมว่าผมออกตัวของดาบ damage ดีกว่านะ จะชนกับยีน่า เดี๋ยวทุกคนดูเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์ warp อู้หูย ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับเอฟเฟกต์ แล้ว skill สองสวยนะเนี่ย อันนี้คือผมปรับกราฟิกมาให้ทุกคนแบบดูกันแบบสวยๆเลยนะครับ เอนโซว่าไง จะออกมาไหมปึ๊บดึงมาพวกปึ๊บขัดรถเกาะ ตีโอ้โหไม่ทัน อีกรอบหนึ่งยีน่าน่าจะไปหวันนะเนี่ย อายาขึ้นมาเติมละ เกมนี้เราจะได้เฉิดฉาย แต่โชคดีที่มี mega kill แล้วเนี่ย ไปแล้วครับผมเพื่อนเราเปิดหลัง buff แดงแต่ยีน่าโดนดึงกลับมาปุ๊บ จังหวะนี้รัดคิวตึงๆและนาคอสกับอาญาสองตัวว่าไงจ๊ะไปอีกหนึ่งครับผมปึ๊บปึ๊บสี่ตัว ลดเกาะไปอีกหนึ่งครับผมลักยีน่าครั่งจัดเลยปึ๊บปึ๊บออก สามตัว เอาเรื่องนะเนี่ย มันเป็นเพราะ skin หรือเปล่า แต่ป่าเราตีมังกรนะครับผม ก็จะตอนนี้เราจะตีตัวของก๊อตไปพร้อมๆกันเลย buff มันจะได้ไม่ทับซ้อนกันนะ ยีน่ากำลังเคลียร์บนอยู่ผมต้องรีบตีนะครับ ปึ๊บโอเค คือทีมเราเนี่ยต้นเกมได้มาสอง buff เลยนะ เหมือนยีน่ากำลังจะเดินขึ้นมานะครับทั้งสองตัวนาคอสด้วย โอเคยีน่ามาละน่าจะไม่เดินอ้อมนะ เราดูนาคอสนะครับผม อุ้ย เราน่าจะไปดักตรง พุ่มพับแดงนะ เสียดายคิดช้าไปนิดนึง เฮ้ย กูเวล่า มันไม่ค่อยเกิดไฟเลยเว้ย สองตัวบน อีเกอร์โอ้โห วืดจัด แช่แข็งไปเลย เปิดไปแล้วจ้า แล้วก็วน รถเกาะเรียบร้อย ถือว่าเราซับไปสองตัวนะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
มีคิวต้องมีซับด้วยดูสาฟีเกอร์ไปยัดเว้ย ไม่โดนเฉย เฮ้ยป้อมล่างไม่มีคนไปกันเลยเหรอ เอ้า เฮ้ย นาคอส เฮ้ย นาคอสรูดเบล <laughs> นาคอสหลุด มัวแต่ชมวิวไง เหยียบป้อมล่างไปต่อเลยนะครับผมตอนนี้ทีมเราดันกลางแตกไปเรียบร้อย จะขึ้นบาแหลกในเลยนะ เฮ้ยนาคอสป่ามันกลับมาละอย่างนี้ก็โดนผมเก็บงานต่อ ไม่ได้ว่ะได้แค่ซับ วิเราได้นาคอสมานี่ แล้วจบเลยไหมเนี่ยเจ็ดนาทีอ่ะเฮ้ยเอาดี นี่ขนาดผมไม่ได้มานานนะเนี่ย อีเกอร์อัด ปึ๊บ อุ้ย เก่งๆว่ะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ Dark Slayer ให้ที
เราไปตีก๊อตดีกว่านะครับ จะเล่นเลยไหมจ๊ะ ในนี้มีสอง กดลด damage ไปก่อน carry ฟรีไปเลยสวย เล่นดีเกมนี้มีสองดาว ผมมีฟิกนะ รอเล่นกลางได้นะเนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปึ๊บแล้วดึงโดนด้วยครับผมอย่างนี้ผลักยัดปึ๊บโอ้โห แล้วผลักไปไกลเกิน แล้วก็วนงานวนได้ไหมไม่ได้เสียดายโดน shutdown ทับสนระหว่าง skill หนึ่งกับ flicker ว่ะ เสียดายนะครับผมป้อมกลางเราขึ้นไม่ได้เฉยเลย มันมีสเก็ตบอร์ดเนี่ยว่ะ
โจมตี
ต้องเอาก๊อตอีกตัวนะเนี่ยถึงจะขึ้นกลางได้เนี่ย มา คือจังหวะตอนขึ้นกลางเมื่อกี้ ผมผลักไอตัวไฮเตะไม่ได้เว้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าไม่งั้นนะ ล่วงแน่ วิโกเวล่าหลุดนะน่ะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เป็น mage ไปอยู่คนเดียวแบบนี้ได้ยังไง ปึ๊บ อยู่เปล่าเอาอยู่เอาแบบนี้ก็สวยสิจ๊ะ มาครับผมตัวที่ห้าของเราเดี๋ยวผมทำล่างขึ้นเลยนะ ระหว่างที่ทีมผมทำบนนะครับเดี๋ยวให้ตัววิปเคลียร์กลางแล้วกัน ไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย ครั้งนี้ต้องไม่พลาดนะครับ วิ แล้วเสียไปอีกหนึ่งครับผมสำหรับไฮอาเตะ ต้องรอคลิปกลางเข้านะตอนนี้ จะกินใครดี อีเกอร์พี่พร้อมแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยยีหน้ามาปึ๊บปึ๊บลดก่อไป สวยตัวที่หกครับผม ขอฟิกเกอร์ยัดสักตัวที่ข้างในนั้นอ่ะ แล้วมันอยู่ในกันหมดเลยอ่ะช่างมันตีป้อมเลยกัน เกมแรกนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย เอ็ม วี พี เป็นของเอเลนดอร์นะครับเกมนี้ก็ ปึ๊บ โอ้โห บวกแค่หนึ่งร้อยสองแต้มนะ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะหากว่าคุณชอบนะครับอย่าลืมให้กำลังใจผมในการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนใครถ้าหากว่าคุณอยากรับชมคลิปคนแรก